สี่เครื่องเลย
เขาองค์กร
การหักเครื่องขององค์กร
โอ้ยเขาองค์กรอีกโอ้
บอดหน่อยมา
อันนี้
ป้า
อันนี้ฮักเครื่องมาได้เห็นมาได้อันนั้นฮัก
เพื่อนนะ กินเต็มกินเต็ม
บ่เคยได้ยินเจ้า
บอก
อ้าวไปสองอีก โอ้หมดเลย
โอ้
จาก พ่อ น้องต้นกล้าจากสิงคโปร์ เป็นบท เดี๋ยวเพิ่ง
จากพ่อน้องไอคิว
เดี๋ยวพ่อน้องไอคิวเป็นคน ถือมาให้
ขอบคุณเดียวไม่ลูกไผ่
พ่อน้องต้นข้าวน้องต้นข้าวเนี่ย
โอ้ยบอกพิษแล้วบัดนี้
ต้นข้าวกับต้นกล้าด้วยกันนั่นแหละ
ใส่แล้วก็บอกอ่าน
เอาการไทยกับนี้ด้วยเดี๋ยวนี้
การใจเป็นหนี้สองพันต้องมีเลย
การใช้หาเงินให้ลูกอีกวันนี้
นี่พี่น้องเดี๋ยว
จัดรายการมาเมื่อเนี่ย
แต่รายการ
จัดรายการ
กี่โมง
ก็หลัง check sound
เอาพี่น้องหลัง check sound เขารายการเจไรไลฟ์สดเนาะ
ยายไรไลฟ์สด
ไป
กับนั้น
ไปไปน้ำเด้อ
ไปไปไปยายไรไลฟ์สด เอฟ ซี พลัง
รายการน้ำล้อ
check sound
เอาลงดูมึงเจ้าของ
เราไปข้าง
ปื๊ดโอ้บักภาคเขาเรียกเขาเนี่ย เป็นก็ชันบอก
นี่อ่ะ
เป็นไง
หอมสิ โอ้ยมันติดกูดังนี่ลูก เดี๋ยว ลองเป็นล่มเดี๋ยวไปหาดมที่ซุ้มหา
คือแป้งแต่แป้งเด็กน้อย
โอ้ย เป็นล่มนะเจบี โอ้ยหนังติดเดี๋ยวหนังติดกูดังของว่าน่ะ
บ้านเนี่ยเปื่อยนี่ก็ได้
โอ้ยมาสูนเถอะเนาะประเด็น น่ะมีแล้วก็สูน
เพิ่นนัดทุ่มเครื่องลูก เพิ่นนัดทุ่มเครื่อง ฮะ อันนี้กำลังลูกเดียว
หอมติดดังเลย
เอากุญแจรถได้ดีเดี๋ยวของ
อันนี้ก็หอมค่ะหอมกินน้ำบาดาล
แม่บีทองกับจักอยู่
สาวได้แม่เอ้ย
เดี๋ยว จ้างสองละลาย
ยางสอง มาลองมาชิมเลยแปลเอียงคุ้มแม่งเลย
ทำไมพอกันใช่
เอกว่า เอกว่าอะไร
ไปกินละ
หมากหลาย
เดี๋ยวไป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 ว่าไม่ค่าแม่เอ็ดดี้ อัน
แคบหมู
แคบหมูจังไหนคืออันหยาบแทบมันว่าเจ้าของไม่แขวยำมันไหม
ครับคนเบิ่งเนี่ยไลฟ์สดๆกับทางช่อง
เขียนแล้ว
พ่อแม่น้อง
สวัสดีพี่น้องตอนนี้เจ็ดพันเก้าสิบห้าคนดู
เจ็ดพันกว่า
คุณละลาย
จริงอ่ะหนูเขียนคิวมาเลยแต่ว่า
เบิ้งโมเป็ด
โอ้ย นี่อย่างเบิ่งบ่เป็น
ใช้นาฬิกาแต่เพิ่งมาเป็ด
เวลาใส่กับหัว
เอามือนี่อัน
ใส่กับหัว วันนี้ระบบเสียงชัดเจนครับใส่ไม้สองโต ใส่ไม้กันสั่นนะ
อันที่มาอยู่นี่หามือคนดิจ้า เพื่อจังไหน คนมาหลายแท้ โอ้
คนคนฟอง
เงินเนี่ยนั่นเงินเนี่ยนั่น
แม่นบ่
โอ้ยเดี๋ยวติดใจรถ
ออกรถหกล้อหน่อยจักคัน
เอาสิบล้อเลยเอาสิบล้อเลย
โอ้ยบอกไม่เข้าว่าครับดอกมากมาหลายยามแต่เห็นนอนอากาศคือคนเดียวครับ
พี่น้องคน
เอาก็มีคนขับเนาะ
แม่น
ไปขับรถให้แม่หน่อยแล้วล่ะ
รถชวนกันโทรหาก็มารับสาย
ไปไหนไปนอน
ดัว
เล่าขึ้นรถได้แล้วหลับอีหลีแม่
รับอีหลี
มือที่แอมปอมแปมมารอแล้วน่ะเขาก็เลยเห็นรถเขาไก่เราไก่แบบว่าเขาก็เลยโทรหาโทรรับสายค่ะ
พระเอกก่อนเนี่ย
ไปว่าเนี่ย
ยูทูบเบอร์เงียบเนาะ
อ่า
พี่น้องเบิ้งเจ็ดพันแล้วครับ
ขาวขึ้น
ขอบคุณหลาย
เข้าละแหล่ลงแหล่ลง
เอ็กซ์อะไอ้กระเชของคอมเมนต์นะขอคอมเมนต์นะ
มื่อนี้เกือบโต๊ะกัน เกือบโต๊ะห่วยแม่แม่ห่วยกับห่วยสั้นกิ้งดิ้งแม่แม่กันใส่ห่วงน้ำหนักแล้วถึงมาหลาตก
ๆพอติดตามเนี่ยมาแล้วบอก
บ่ได้ไปนะ
ใส่ลาพอนนท์ไปใส่
นนไปเอาของอยู่
มีเมนูเด็ดเลยมาเลย
กินข้าวก่อนไม่ให้กินข้าวพาไปกินข้าว
ที่เขาเลย
หาเพื่อนไปกินข้าว
ไปหนูนั่นแหละ
ป้าที่ได้หาตู้บนหอยลูกไปซีไปกินข้าวจ้า
ลงในเด้อลงในเด้อตัวหนึ่งทุ่มเจอกันไปไม่มาประชุมเวลา
ไม่อ่าน
ไปกีฬาเขาเต้นแล้วครับ
เราเต้นนะครับพี่น้อง
โคกแล้ว
มีกล้องเด้อมีกล้องเข่าเด้อจ้ะ
ไปกินข้าวแล้ว
ไปเด้อ
วันนี้มีมาออดิชั่นหนึ่งท่านครับ มารอติดตามด้านหน้าเวทีแล้วกันครับช่วงเซ็กซ่าวครับมาออดิชั่นหนึ่งท่าน ชื่อหยังก็น้องหยังก็
อีน่าชื่อหยัง
น้องฟ้าใสค่ะ
น้องฟ้าใสครับ อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ สิบห้า ปีค่ะ
นี่มารอติดตามครับออดิชั่นด้านหน้าเวทีฝากเบิ้งแล้วกันครับ พี่น้องครับมันเป็นกำลังใจให้น้องแล้วกันครับด้านหน้าเวทีนะครับ เดี๋ยวทางแอดมินเพจนะครับสิไลฟ์สดนะครับ ช่วงเรื่องแต่เซ็กซ่าเลยครับ มาร่วมเป็นกำลังใจให้กับน้องนะครับอ่าทางเพจสาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจครับ น้องฟ้าใสมาออดิชั่นครับ โอ้ยคักขนาดมาไล่บ้านคิวไหม
เยี่ยมเลยมันบอก
เออคู่ถังกระมังหมอ โอ้ปลาโกกันเร็วกันเว้ย
เฮ้ยลงเลยนี่
ลงแล้วครับพี่น้องครับ ลงแล้วนะครับปาโก้ครับ ทีมงานต้นกำลังครับกะขึ้นแล้วครับ ขึ้นขั้นไฟแล้วครับ พร้อมที่จะเช็คซาวด์แล้ว อาจารย์นักดนตรีก็ขึ้นเช็คอุปกรณ์เครื่องดนตรีแล้วครับ อีหล่าก็เข้าเต็นท์กินข้าวแล้ว ขอเป็นการส่วนตัว หรือผู้ใดเบิ่งอยู่ทางช่อง YouTube ของพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งก็พุ่นล่ะครับ เบิ่งได้ครับ เพราะว่าเพิ่นไลฟ์สดอยู่ เฮาก็สิหยุดถ่ายทำหรือว่าไปถ่ายคลิปนะครับ เฮาจะไปเบิ่งบรรยากาศด้านหน้าแล้วกันครับ ต่อคลิปนะครับ
ใช่ใช่
นะ
มันร้อนมาก
เฮ้ยเริ่มหลายแล้ว แต่ว่าฝุ่นครับพี่น้องตลบอบอวนเลยฝุ่น พี่บีก็ใส่แมสด้วยครับนี่ครับบ่ใส่บ่ได้ครับฝุ่นลองดู นี่ เป็นฝุ่นละอองครับ เป็นฝุ่นจากนี่แหละครับ นี่มันเป็นป่าอ้อยเก่าครับ ฝุ่นละเอียด ต้องป้องกันไว้ครับ เพราะว่าซีบีกับบ่ค่อยสบายนะช่วงนี้ ตั้งแต่เป็นโควิดมาครับ โอ้ย ร่างกายก็บ่ค่อยแข็งแรงปานใด เจออากาศนิดนิดหน่อยๆก็แพ้อากาศ เจออากาศนิดๆหน่อยๆก็เป็นไข้เป็นหวัด กินยาก็เพิ่งจะดีขึ้นครับ มื้อนี้ก็ดีขึ้นแล้วแล้วล่ะครับ เออ เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ